เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่รู้ว่าชีวิตเราเนี่ยอยู่ไปทำไม
จะบอกว่ารู้สึกว่าเพศ ที่โชคดีมากนะคะที่เรามีพระเจ้าในหลวงรัชกาลที่
คือมันทำงานเสร็จก็ได้เงินแล้วก็กินแล้วก็นอนแล้วก็ไปเที่ยว
9 ที่ท่าน ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมนะคะแล้วก็มอบมรดกมา
แล้วก็คือมันไม่รู้ว่าอยู่ไปเพื่ออะไรนะคะก็อยู่แบบนั้นไปทุกๆวัน
ถึง
ชีวิตมันก็เซ็งๆดายๆ
70 พรรษาเนาะ ให้พระองค์
ไม่มีเป้าหมายนะคะ
ชนอยู่ได้นะตั้งแต่
แต่ว่าไปถามใครก็ไม่ได้มีใครบอกว่าเราอยู่ไปเพื่ออะไรซึ่งเราก็รู้ว่าวันหนึ่งก็แก่แล้วก็ป่วย
กี่ขวบแล้วนะคะ สิ่งที่พระองค์ทำที่ทรงยิ่งใหญ่
แล้วก็ตาย
มากมายมหาศาลนะคะ
แต่พอมาอยู่แพทย์วิถีธรรมเนี่ยอาจารย์หมอเขียวเนี่ยบอกเป้าหมายชัดเจนว่า
ที่ว่า ไม่สามารถ อะไรนะ กลืนค่าความยากเลยนะคะและในหลวงรัชกาล
เราอยู่เพื่อพึ่งตนแล้วก็ช่วยคนให้พ้นทุกข์ คือมันดูชีวิตมีความหมายขึ้นมาทันทีค่ะว่า
9 มี องค์รัชทายาทที่ทรงพระปรีชารู้มากนะคะเนาะ
พึ่งตนจะพึ่งยังไงคือต้องลดกิเลสพอเราลดกิเลสเราจะหมดความกลัวความกังวล
พวกเราชาวไทยก็โชคดีนะคะที่มี
ความระแวงความหวั่นไหว
ในหลวง
เรารู้อนาคตของเราเลยว่าถ้าเราป่วยเราจะไม่หวั่นไหวถ้าเราตายเราก็จะไม่หวั่นไหว
รัชกาลที่ 10 นะคะที่ท่านปรีชากรุณาพวกเรา
จะไม่กลัว
ภาพราชชนกนะคะดีนะคะ
เรากินเราจะไปที่ไหนเนี่ยมัน มีเป้าหมายชัดเจนว่าเราทำเพื่ออะไรนะคะ
ก็เป็นพระราช
แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่ เอาแต่ใจอะค่ะ เอาแต่ใจได้ดั่งใจ ทุกอย่างต้องได้ อยากได้อะไรก็ได้ แล้วพอดีมีคนแบบ ช่วยเสริมเราด้วยไงคะ มันจะมีตั้งแต่ครอบครัว พ่อแม่ แล้วก็สามีที่ ส่งเสริมให้เราได้ดั่งใจนะคะ เป็นคนที่โกรธง่าย คือโกรธอะไรเนี่ย ถ้าไม่พอใจอะไรขึ้นมาก็แสดงสีหน้าเลยอะค่ะว่าไม่พอใจนะ อาจจะไม่ถึงกับ โกรธก็ถึงกับเฟี้ยงของแบบโมโหก็คือเฟี้ยงของไม่ได้ตั้งใจก็คือแสดงอาการออกไปได้เลย แต่พอตอนหลังที่รู้จักธรรมะของท่านอาจารย์หมอเขียวขึ้นมาเนี่ยค่ะ ความโกรธกับแต่ก่อนที่พอเราโกรธขึ้นมาบางทีโกรธมาเป็นเรื่องนึงอาจจะโกรธเป็น 2-3 อาทิตย์อะค่ะกว่าจะหายโกรธ แต่ตอนหลังนี่ก็คือความโกรธมันก็จะลดลงเรื่อยๆ หลังจากที่เราปฏิบัติมามากเรื่อยๆก็ลดลงเรื่อยๆ จากอาทิตย์นึงมาเหลือ3วัน2วัน แต่ตอนหลังนี่ก็คือพยายาม มันเบรกได้ในส่วนของวินาทีเดี๋ยวนั้นก็ยังมีนะคะ สามารถที่จะจับความโกรธในตอนนั้นได้เลย มันใจเย็นจนลูกๆอ่ะ สามารถที่จะเห็นความเด่นชัดในส่วนตรงนี้ของเราค่ะ กับแต่ก่อนที่เราโกรธมากตอนนี้ก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมแม่ใจเย็นขึ้นมากอย่างเงี้ยทำไมพอปฏิบัติแล้วทำไมแม่นิ่งลง แม่ใจเย็นลง สามารถที่จะ มีสมาธิในส่วนของหลายๆเรื่องในการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกครอบครัวจะเห็นได้ชัดในส่วนตรงนี้ แล้วก็มีพ่อแม่พ่อจะเห็นได้ชัดนะคะว่า ลูกสาวก็เปลี่ยนไปนะนะคะ
เมื่อก่อนมีความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอาชีพ ไม่ว่าจะเรื่องความเจ็บป่วยนะคะ ก็จะมีความกังวลกลัวมากนะคะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ ความกังวลกลัวนั้นก็หายไป พอเราได้มาอยู่ใน ค่ายหมอเขียวนะคะ โดยการปฏิบัติตัวในเรื่องยา9เม็ดเนี่ยค่ะทำให้เราลดความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวตัวนี้ไปได้นะคะ ยิ่งปัจจุบันสถานการณ์โควิดนะคะทำให้เราได้เห็นถึงสิ่งที่เราได้รับเนี่ยค่ะว่ามันมีคุณค่ามาก มันเปรียบเทียบไม่ได้กับเงินทองหรืออะไรได้เลยค่ะ มันเป็นสมบัติที่มันแบบ ที่ดีมากค่ะ ที่เราได้รับนะคะทำให้เราไม่มีความกลัวกังวลเลยค่ะ ในใจนะคะ